สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นปีที่ใครๆก็พูดนะคะว่าจะมีความวุ่นวายจะมีเอ่อเอ่อความยากลำบากนะคะ สงครามนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรต่างๆ รวมทั้งโรคระบาด รวมทั้งเอ่อการขาดแคลนนะคะ การสภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พูดกันนะคะว่าจะเป็นปีที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตามวันนี้ย่าก็จะมาส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเรามาเกิดบนโลกนี้นะคะ เพื่อหาประสบการณ์เรียนรู้นะคะ โลกก็เหมือนกับโรงเรียน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่สำคัญเท่ากับคุณตอบสนองยังไง ไม่สำคัญเท่ากับการกระทำของคุณที่มีต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ขอให้จำตรงนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ค่ะ คุณไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกิดขึ้นถูกไหมคะ แต่หน้าที่ของคุณก็คือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว การโต้ตอบของคุณ การตอบสนองของคุณทั้งกายวาจาใจมันเป็นอย่างไรต่างหาก นั่นต่างหากที่เป็นสิ่งที่คุณทำได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณจะไปบังคับให้สิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นตามใจคุณ มันก็คงไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่นอกเหนือ เอ่อ จากการควบคุมของคุณไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยจะมาส่งกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันดีปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการ อ่า อยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเข้าถึงได้แล้วเนี่ยว่าเรามาเกิดบนโลกนี้เพียงเพื่อมาหาประสบการณ์นะคะ โลกก็คือโรงเรียนใหญ่ๆอันหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณเอ่อมีหน้าที่นะคะที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณมองหาค่ะว่าสิ่งนั้นสอนอะไรคุณบ้าง สิ่งนั้นให้ประสบการณ์อะไร ให้บทเรียนอะไรกับคุณ นั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญนะคะ สำคัญไปกว่าคือการโต้ตอบของคุณ การตอบสนองของคุณค่ะ ถ้าสิ่งเลวร้ายมันเกิดขึ้นแล้วคุณยิ่งตอบสนองไปในทางที่เลวร้าย ทุกอย่างมันก็จะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าสิ่งที่เลวร้ายมันเกิดขึ้นนั้น แล้วคุณอ่าถอยออกมาเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูอะค่ะ แล้วก็มาดูที่ใจของคุณว่าคุณรู้สึกยังไง คุณเรียนรู้ว่าอ๋อเหตุการณ์อย่างนี้คุณรู้สึกยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนี้ให้บทเรียนอะไร แล้วคนรอบข้างของคุณรู้สึกยังไง อะไรบ้างล่ะที่คุณจะสามารถทำลงไปได้ในเวลานี้ ในเวลาที่สิ่งที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อะไรบ้างที่คุณจะทำให้เอ่อสิ่งเลวร้ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันแปลเปลี่ยนหรือมันดีขึ้นได้บ้างอะค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ ขอให้โชคดีปีใหม่ตลอดทั้งปี แล้วก็เป็นปีที่คุณสามารถยกระดับพลังงาน ยกระดับจิตของคุณขึ้นไปให้สูงยิ่งๆขึ้นไปเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ สัญญาก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ